ครับผมก็มีคนสงสัยนะฮะเรื่องการ burn ลำโพงหรือการ burn หูฟัง ซื้อลำโพงมาใหม่ๆเลย ซื้อหูฟังมาใหม่ๆเลยเนี่ยเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า burn ไหมผมใช้วิธียังไง ผมมองว่าลำโพงหรือหูฟังที่คุณซื้อมาเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อของเราก่อนที่จะไปวิ่งไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬา แต่อันนี้มันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าหูฟังกับลำโพงมันถูกสร้างมาจากโรงงานใช่ไหมแน่นอนมันจะยังไม่ได้เกิดการทำงานอย่างเต็มที่เหมือนจะไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยยังไม่ได้วอร์มร่างกายไงกล้ามเนื้อก็ยังไม่ได้แบบขยับเขยื้อนอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไงลำโพงหรือหูฟังที่มาจากโรงงานเนี่ยมันอาจจะแบบว่าติดติดขัดขัดมันยังไม่ได้แบบ smooth เต็มร้อยอ่ะอย่างรถยนต์ที่เขาบอกไงพันกิโลเมตรแรกเนี่ยถือว่าเป็นการนะ burn in ก็คือระบบทุกอย่างเนี่ยมันได้ขับเคลื่อนไปมาอย่างหูฟังลำโพงเนี่ยเวลามันจะเปล่งเสียงมาให้เราฟังเนี่ยมันก็คือต้องมีการขยับถ้าเป็นเสียงเบสก็ต้องขยับตัว physical มันเยอะเพราะมันจะต้องผลักดัน wave เป็นก้อนใหญ่ ถ้าเกิดเป็นความถี่แหลมนะมันก็ต้องอยู่ที่การ response มันที่ต้องแบบกระพือทันไม่ทันเร็วไม่เร็วเอาง่ายๆผมคิดแบบบ้านๆนะจัดการให้มันขยับเขยื้อนออกแรงกล้ามเนื้อหน่อยให้มันแบบพร้อมเต็มร้อยที่จะแบบยืดหยุ่น ถ้าจะยืดขาไปยืดแขนไป หรือจะขยับตัวไงเนี่ยมันจะได้ได้ดังใจอ่าโอเคนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการ burn ละกัน ทีนี้เวลาที่ผมได้ลำโพงหรือหูฟังมาใหม่ผมใช้วิธีไหนฮะคืนนั้นผมเปิดเพลงทั้งคืน แล้วถ้าเป็นไปได้ผมจะเปิดให้ความดังเทียบเท่ากับที่ปกติผมฟัง หรือดังขึ้นไปอีกนิดนึง ให้มันได้ทำงานในระดับที่ปกติเราจะใช้กันอยู่แล้ว หรือแรงขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งแน่นอนวันแรกเนี่ยตอนที่คุณซื้อลำโพงกับหูฟังผมจะรู้สึกว่าเออเสียงมันจะแบบเหมือนแบบกึ่งๆไม่ค่อยลงตัวกึ่งๆเหมือนอารมณ์แบบกาวที่ติดอยู่มันยังแบบมันยังมีเศษเศษกาวติดอยู่มีเศษนู่นนี่ติดอยู่อะแต่พอมันแบบได้ขยับขยายฟุบฟุบอ่าโอเคเข้าที่แล้วนะผ่านไปหนึ่งคืนปุ๊บนะผมหลังจากที่เปิดทั้งคืนเลยนะคุณก็เสียบหูโน้ตบุ๊กหรือคุณจะเสียบโทรศัพท์มือถือแต่อย่าลืมเสียบที่ชาร์จนะเดี๋ยวแบตหมดวันรุ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันยัง burn ไม่พอหรอกก็ไม่เป็นไรคุณก็เปิด burn ไปก็ได้แต่เผอิญผมทำงานเพลงทุกวันไงผมก็ถือว่าไม่รู้ว่าวันที่สองเปิดมาปุ๊บก็ทำงานต่อแหละเพียงแต่ว่าคืนที่สองนะถ้าฟิตก็อาจจะเป็นอีกคืนนึงที่คุณเปิดยาวไปเลยจากนั้นคุณก็ใช้ไปตามปกติแหละคือสำหรับผมผมก็ถือว่าก็ต้องใช้งานแล้วแหละผมผมก็ต้อง mix ไปผมจะมีงาน mix mastering อะไรไม่มีเวลารอหรอกผมก็ทำไปแต่ส่วนใหญ่ผมก็แค่รู้สึกว่ามันก็จะขยับจากสิ่งที่มันได้มาอยู่แล้วจากโรงงานเนี่ยประมาณสักแปดสิบห้าอยู่แล้วนะผ่านไปสักสองวันก็ถือว่าทำงานได้ตามปกติแล้วก็ลุยไปเลยอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเปรียบได้ใกล้เคียงก็คืออะไรไหมฮะเวลาคุณซื้อรองเท้ามาใหม่บางทีคุณใส่ปุ๊บมันจะเหมือนกับว่าไอ้คับคับนิดๆหน่อยๆแต่พอคุณใส่ไปสักวันสองวันเนี่ยตัวรองเท้าเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นและมันจะไม่กัดแล้วไงแต่ว่ารองเท้าจะต่างนิดนึงคือมันจะมีการโค้งเข้ากับเท้าของเราหรือเปลี่ยนไปตามสรีระสมมติตรงนี้เราเท้าอ้วนกว่ามาตรฐานก็จะยืดออกมานิดนึงแต่มันคืออารมณ์เดียวกันแหละคือรองเท้าเนี่ยหรือหูฟังเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เอารองเท้ามาประกบหูด้วยเอารองเท้าเนี่ยที่มาจากโรงงานเนี่ยความบางอย่างที่มันแบบแข็งตึงนิดๆเพราะว่ามันถูกเก็บไว้ในโรงงานเก็บไว้ในห้องเก็บของพอคุณใส่ไปสักวันสองวันมันก็จะยืดหยุ่นได้เต็มที่อันนี้เป็นหลักการที่คล้ายๆกัน